ไม่ได้เลย
ผมก็ร้องได้หลายแนวนะอาจารย์นะ
เหรอ
เอกราชผมก็ได้นะ
เอกราชได้เหรอ
ได้
ไม่ต้อง นั่งแล้ว
เอาแบบเพราะๆเลยนะ
เอาแบบนี้
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหายนี่ กระดาษแผ่นน้อย
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำ
โอเคป่ะ
เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยมันต้อง
กระดาษแผ่นน้อย
โอ้ เพลงอื่นสิ
รักมาปี
เดี๋ยว A minor ดิ
A minor
ติงแตงติงแตงแตงแตงติงแตงติงแตงแตงแตงติงแตงติงแตงแตง
ใช่เลย ติงแตงติงติงแตงติงแตง
ติงแตงติงแตง ติงแตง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  แตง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 
มันจะดีอยู่แล้วอาจารย์อะไรก็แก๊กก็แก๊กอะไร
นี่ไง
อ๋อนี่เป็น
ร้องแล้วมันต้องมีสนุกไปด้วย
อุปกรณ์ อ๋อเหรอ
มันถ้าไม่สนุกมันจะไม่นั่น เองมันต้องร้องมันขยัน
ไม่ได้
เข้าใจว่า
เสียงไง
ถ้าเองไม่ฝึกเนี่ยนะ มันจะ
อาจารย์
เขาเรียกว่า
อาจารย์สวัสดีครับ อ้วนขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อาจารย์อยู่นี่
ก็นั่นอาจารย์อยู่นี่ผมถึงมาไง นี่นักร้องโอ้โหนักร้องใหม่เหรอเนี่ย ทำไมเอาหน้าตานี้มาปั้นอ่ะอาจารย์ จะอนาคตดังได้ไงเนี่ยฮะ
อาจารย์อยู่นี่
ก็รู้แล้วอาจารย์อยู่นี่ผมถึงมาหาไง เส้นทางบันเทิงเส้นทางนี้ไม่เหมาะกับมึงหรอก ไม่มีสมาคารวะไง
อันนี้
อย่ามา
รูปอาจารย์ป่ะ
อาจารย์ ตอนนี้ยังไม่อ้วนเลยเดี๋ยวนี้
อาจารย์อยู่นี่จะบอกว่าอาจารย์อยู่นี่
ฮะ อาจารย์จำผมได้เปล่าอาจารย์
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นคนน่าคบมากเลยนะ
ไม่เจออาจารย์ตั้งหลายปีที่ดักอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ผมพาเด็กผู้หญิงคนนี้มานะอาจารย์นะ อาจารย์ฟังดีๆนะ เฮ้ยอาจารย์
ดีป่ะเราเสียงดีป่ะ
แก้วเสียงนี่ปิ้งเลย ฟังนี่เราหูก็ดิกปุ๊บเลย
คืออีเนียงเหรอ
จ้ะ
เนียงเฮ้ยไม่ไปเอาน้ำมาให้แขกกินเลย
ใช่ใครอ่ะ
เรียกใครเนี่ย
เอา เรียกเนี่ย ไอ้
ไม่รู้นะ
เฮ้ยนี่
คือก็เรียนลูกศิษย์อย่างนี้แบบนี้แล้ว ช้างก็แล้วแต่
ตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนอาจารย์นะผมบอก ตรงไม่ถูกกับตาแค่นั้นเลย มองอะไร มองอะไร บ้านอาจารย์เนี่ย
ไอ้พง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 น้องรัก
นี่เพื่อนอาจารย์นะไม่ใช่เพื่อนอาจารย์ไม่ออกที่นี่นะออกก่อน
พ่อเพื่อน
อยู่วงสนคีรีจำได้ป่ะ
อ๋อพ่อเคยเล่าให้ฟัง
ลูกอาจารย์
ลูกอาจารย์ปอตำเป็ดอ่ะ
นี่ขนาดเพื่อนพ่อถิกเลย
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ
ไอ้พงเลย
ผมต่อยพ่อนี่หว่า ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เมา
เออ
วันนั้นเมา
ว่าพ่อมาต่อยพ่อป่ะ
วันนั้นเมาเข้าใจผิดเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันแล้วขอโทษกันแล้ว
โอ้นี่พ่อพูดใส่นึกแล้วเชียว
ผมว่าผมกลับตัวมั้ง
เฮ้ย ไหนก็มาแล้วให้จบไป
ก็อยากจะให้ พี่ได้ฟังเสียงมันหน่อยลองปั้นสักคนนึง
ไหนเนียงลองร้องให้ฟังดิ
ลมเย็นไทยเอ็นไว้
เดี๋ยวลูกคอเองมันลองดาวมันดอนให้เขาฟังดิ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนละจน แม่น่าละมนจริงไหมละมอง
วันนี้เองดีว่ะลองสอนเพชรให้น้องเขาฟังสอนเพชร
ตุ้มแตงบุญตา สุดาวันดี วันอาชวีอาลีสาลาย
เอ็งลองร้องเพลงไวแล้วก็เต้นให้เขาดูด้วยสิเพลงชายเมืองสิงห์เพลงเร็วๆนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใครใครบอกถึงเธอ แอบพอเล่มเห็นฉันเป็นคนเธอรักเธอหลงเธอจงไม่เจียมเนียมอายอ่านจดหมายใจหาย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันมีท่าเต้นใหม่ๆด้วย
นี่ครับพี่
ได้เดี๋ยวพอจะได้
เอาลองดิ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใคร ใครส่งถึงเธอ
แกเสียงมันดีนะ
แก้วเสียงใช้ได้หน้าตาใช้ได้
ถ้าตั้งชื่อจะตั้งชื่อว่าไงดีวะไอ้พงษ์
สำเนียงเสียงพริ้ว
โคขุนโพนยางคำ
นักร้องบ้านชื่อโคขุน
มันดูยิ่งใหญ่เนี่ยอาจารย์นะนักร้องสาวมีคนหนุนโคขุนโพนยางค
นักร้องสาวมีคนหนุน
โอ้
โคขุนพลยางคำ
นี่คนหนุนคืออาจารย์ไงสนับสนุน
มันไม่ใช่นักร้องมันดูแล้วเหมือนร้านอาหารนั่นแหละ
โอ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกอย่าไปคิดว่าร้านอาหารที่พงษ์คิดอย่างนั้นก็ตายอะไรอะสำเนียงคืออะไร
เดี๋ยวชื่อจริงเขาไง
โอ้ยมันไม่ใช่
ต้องความคิดมาโคขุนเลยเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยบ้านอาจารย์อุ้ย
เห็นไหม